ขยับมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านนายกค่ะ ที่ออกมาสั่งให้หน่วยงานต่างๆ ศึกษาความเป็นไปได้ในการเพิ่มเงินเดือนของข้าราชการรวมทั้งค่าแรงขั้นต่ำนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีการปรับขึ้นมานานแล้ว ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เริ่มกังวลค่ะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาสินค้าเริ่มแพงรอแล้วล่ะค่ะ ทีมข่าวโมโน 29 สำรวจเสียงสะท้อนของประชาชนถึงกรณีดังกล่าว หลายคนต่างเป็นกังวลนะคะ อย่างเช่น พ่อค้าร้านขายข้าวแกงรายนี้เขาบอกว่าทุกครั้งที่มีข่าวปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำสิ่งที่จะขยับรอทันทีเลยก็คือราคาสินค้าอุปโภคและบริโภค สินค้าหลายอย่างจะพาเหรทขึ้นราคาแล้วก็ปรับก่อนทุกครั้ง ร้านค้าก็ต้องปรับราคาขายขึ้นตามไปด้วย ที่สุดแล้วก็เดือดร้อนถึงผู้บริโภค จึงอยากจะให้รัฐบาลคิดให้รอบคอบก่อน
มันก็มีบางอย่างเริ่มทยอยขึ้นบ้างแล้ว แล้วก็ผมว่าน่าจะมีกระทบโดยตรงแหละครับ เพราะว่า อย่างร้านอาหารน่ะมันไม่ได้มีต้นทุนแค่ชิ้นเดียวอย่างเดียว มันจะมี น้ำตาลชูรสคือเครื่องปรุงมันจะเยอะครับ มันก็น่าจะกระทบหลาย ๆ อย่างรวมกัน
ขณะที่ผู้ใช้แรงงานย่านตลาดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีกลับเห็นด้วยนะครับถ้าเกิดภาครัฐจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็ถือว่าเป็นการรักษาคำพูดที่หาเสียงเอาไว้ แต่มองว่าการปรับขึ้นค่าแรงแค่หลัก10 บาทเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปนะปรับทั้งทีอยากให้ปรับเป็นมากกว่าวันละ400 บาทไปเลยให้มันสอดคล้องกับค่าครองชีพครับ
ค่าน้ำมันมันก็เพิ่มขึ้นอะไรมันก็เพิ่มขึ้นนะคะแล้วถ้าแบบ เงินเราหรือแบบปัจจัยต่างๆที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันแบบยังน้อยหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่สอดคล้องกันแล้วมันจะทำให้เราแบบลำบากในการดำรงชีวิตต่อไปด้วยค่ะ
ด้านนายกยืนยันนะคะบอกว่ามีเอกสารสั่งการให้ศึกษาความเป็นไปได้ในการขึ้นเงินเดือนและปรับขึ้นค่าแรง ซึ่งขณะนี้กระทรวงแรงงานกำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่ โดยคณะทำงานจะศึกษาและรายงานกลับมาภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะระบุบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำอาจจะไม่ได้ 400 บาทในทุกพื้นที่นายกบอกว่าให้รอฟังรัฐมนตรีก่อน ตามที่ได้บอกไปว่าเรื่องนี้ต้องศึกษาอีกครั้งทั้งหมด
เรื่องนี้คนสนใจกันเยอะเมื่อวานนี้แม้แต่แฟนข่าวของเรายังพิมพ์เข้ามาถามในรายการเลยนะว่าเรื่องขึ้นค่าแรงสรุปเป็นยังไงในเมื่อนายกบอกฟังรัฐมนตรีก็มาฟังนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกันหน่อยยืนยันว่าจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่ใช่400
ค่ะ
บาททั่วประเทศนะการปรับขึ้นค่าแรงครั้งนี้เนี่ยสูงสุดจะอยู่แค่หลัก10 บาทเท่านั้นเพราะว่าฐานค่าแรงแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันเบื้องต้นจะประกาศอัตราค่าแรงรอบใหม่ในเดือนธันวาคมนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแรงงานนะครับ